แล้ว เอาปืนมาเลยยิงอาตมากลางท้องสนามหลวงเลย ถอดยศนายพลตำรวจโทคนนี้ออกและเลิกรับบำเหน็จมันกินบำเหน็จบำนาญจากภาษีประชาชนได้แล้วถ้าคุณยังมีพฤติกรรมอย่างนี้มีวาทกรรมนะฮะ สั่งสอนชี้นำ สังคมให้ละเมิดกฎหมายอย่างนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นไม้พิษที่เลว ที่เสื่อมทรามอย่างนี้
มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ยทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้การคุยกันถ้าจะถามผมว่าธรรมะคืออะไรผมจะถามว่าแล้วมึงรู้ไหมว่าวิสามัญคืออะไร วิสามัญฆาตกรรมคืออะไร
ในเรื่องของพระเนี่ยตอนนี้มีพระอยู่สามรูปเราไม่ขอเอ่ยนามนะที่มีการท้าตีท้าต่อยมีการท้ายิงกันแล้ว
อ๋อฮะ
แล้วก็มีการ ท้าว่ามาสิ
ครับ
เดี๋ยวเองไม่รู้จักองคุลิมาลน้อยแล้วแล้วก็มีฆราวาสเนี่ย
ครับ
บางคนนี่นะครับกลายเป็นไปท้าตีเขา
ครับ
นะ ตรงนี้ ในในฐานะที่เป็นคณะสงฆ์
ครับ
เราจะปรามพระอย่างนี้ได้ยังไงพระพวกนี้
ครับ
ไปกันใหญ่ไปกันโตซะแล้วนะครับสำหรับประเด็นของพระครูปลัดธีระหรือว่าพระปีนเสา ต้องยอมรับว่า เหลวแหลกมากนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือท่านยังคงเดินสายนะไปสำนักสงฆ์นั้นไปวัดนั้นวัดนี้ทั่วประเทศ นะ พระอาจารย์นะพระผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็พยายามที่จะดึงสติ ให้กลับมาอยู่ในร่องในรอย ประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้นะครับ พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแน่นอนว่าเคยไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงพระครูปลัดธีระ นะหรือว่าพระปีนเสาไว้อย่างดุเดือดเหมือนกัน คือมีคนคอมเมนต์เนี่ยแหละไปไลฟ์เออไปถามท่านในไลฟ์สด ท่านก็คือหลายคำพูดเนี่ยนะอย่างเช่นถ้ามาถามว่าธรรมะคืออะไรเนี่ยนะผมจะถามกลับไปว่าวิสามัญรู้จักวิสามัญไหมวิสามัญคืออะไร นะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คือโลกวัชชะโลกติเตียนว่า ทำแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะจริงๆไม่เหมาะสมจริงๆนะเพราะว่าท่านเป็นพระ นะการที่จะไปถามว่าธรรมะคืออะไรขับรถเก๋งบิณฑบาต นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ต้องให้ความเป็นธรรมกับ คณะสงฆ์โดยรวม พระไม่กี่รูปนะครับ จะทำให้จะไปเหมารวมพระทั้งหมดว่าไม่ดีคงไม่ได้พระในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายรูปที่ พยายามที่จะส่งเสริมพระศาสนานะครับให้อยู่ในร่องในรอยแล้วก็กอบกู้ศรัทธาของชาวพุทธกลับมาแต่ก็มีพระนะตอนนี้น่าจะประมาณสามรูปมั้ง นะพระปีนเสา พระสันติ นะแล้วก็พระลูกตถาคตอะไรไม่รู้ก็มีปัญหาอยู่กับท่านเรวัตเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย ล่าสุด พระปีนเสาเองเนี่ยนะเดือดกว่าครับ ประกาศเลยบอกว่ามาเจอกันท้องสนามหลวงอาตมาจะใส่จีวรเนี่ยไปแล้วมายิงกันเลยมายิงอาตมาเลยที่ท้องสนามหลวงคือท้าท่านเรวัตอ่ะ สามสิบเอ็ดธันวานะบ่ายสาม นะวันสิ้นปีพอดี มาเจอกันเลยท้ากันท้องสนามหลวง ดูสิครับ ดูเอาเถอะนะมัน หนักหนาถึงขั้นนี้แล้วบอกว่าให้ถอดยศเลยยังกินบำเหน็จบำนาญเงินภาษีประชาชนอยู่เนี่ยออกมาขอโทษเลย ที่ไปพูดอย่างนั้นว่าพระแบบนี้ได้ยังไง เดือดเหมือนกันอ่ะลองไปฟังบางช่วงครับ
คุณแต่งตัวเต็มยศพลตำรวจโทมาเลย แล้ว เอาปืนมาเลยยิงอาตมากลางท้องสนามหลวงเลย ถอดยศนายพลตำรวจโทคน นี้ออกและเลิกรับบำเหน็จมันกินบำเหน็จบำนาญจากภาษีประชาชนได้แล้วถ้าคุณยังมีพฤติกรรมอย่างนี้มีวาทกรรมนะฮะ สั่งสอนชี้นำ สังคมให้ละเมิดกฎหมายอย่างนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นไม้พิษที่เลว ที่เสื่อมทรามอย่างนี้ต่อไป ถ้าคุณมีสติ ดีมีสำนึกที่ดี คุณควรออกมาขอโทษต่อประชาชนคนไทยควรออกมาช้าขอโทษต่อประชาชนต่อพระสงฆ์อย่างเช่นอาตมาหรือลูกตถาคต วันนี้อาตมาขอประกาศว่า ถ้าคุณเป็นนายพลตำรวจ โท นะครับเป็นอดีตนายพลตำรวจโท นะครับยังกินภาษีเงินเดือนประชาชนถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพออาตมาเป็นพระสงฆ์มีเกียรติมีศักดิ์ศรีพออาตมาขอประกาศว่า วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ นะฮะ ถ้าคุณเก่งจริงถ้าคุณแน่จริงถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงคุณแต่ง นะครับยศนายพลตำรวจโทไปพบกับอาตมาที่ท้องสนามหลวงอาตมาจะแต่งชุดพระสงฆ์ เนี่ยไปเผชิญหน้ากับคุณ นะครับ ในเวลาบ่ายสามโมงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ออก พูดถึงพลตำรวจโทเรวัชนี่เหรอ คุณภาพของไอ้ส้นตีน กูเกษียณมาแล้ว เออนี่ผมอุตส่าห์เรียกท่านแล้วนะเออ ต้องเรียกไอ้ส้นตีนแล้วมั้งมาเนี่ยนะฮะ เรียกท่านแล้วเนี่ย ไอ้ชิบหาย เอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวแล้ว ชัก เก่งนะมึงเนี่ย เออ มันต้องพิจารณาตัวเราเองที่ว่าเราบกพร่องอะไร เราไม่ดีตรงไหน มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ยทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่พระ นะครับ ผมไม่ทำแล้วครับผมมองจะคอยห้ามนะครับ ผมจะคอยห้ามมีอะไรเนี่ยจะบอกเฮ้ยอย่าไปทำ หยุดนะ ห้าม ถ้าใครไปทำร้ายผมก็จะจับ ช่วยจับส่งพนักงานสอบสวนด้วย <laughs> นะครับ แต่ผมอยากให้มันจบไง ไม่นั้นก็ออกมาเห่า ว่างปุ๊บ ก็ออกมาพูด อาตมาแหมกูละหมั่นไส้มึงนะ นะครับ จริงมันไม่ใช่ประเด็นผมอะเขาเป็นประเด็นขัดแย้ง อ้าง พระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนา ไปว่า ไออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับ ผมไม่รู้อะแต่กูฟังมึงพูดกับอาจารย์เบียร์พูดกูฟังอาจารย์เบียร์มันลื่นหูกว่า กูเห็นหน้ามึงกูก็ปวดทั้งขี้แล้วไอ้ นะครับ เห็นหน้ามึงเนี่ยกูก็แม่จริงๆอ่ะ ดูโง่เฮงก็รู้แล้วว่าใครกันล่อน นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันยังไงอ่ะ แต่ผมว่าไอ้อาจารย์เบียร์ผมมองมันจะสอนผิดสอนถูกผมไม่รู้อะแต่ผมดูแล้วมันสนุกสนาน นะครับแล้วมันก็แทรก หลักธรรมแลกศัก ไอ้หลักธรรมะเข้ามา แต่กูฟังมึงแล้วกูธรรมะคืออะไรแม่ มึงไปถามพ่อมึงไปว่าธรรมะคืออะไร ฮะ ถ้ามาคุยกับผมไปออกรายการคุยกันถ้าจะถามผมว่าธรรมะคืออะไรผมจะถามว่าแล้วมึงรู้ไหมว่าวิสามัญคืออะไร วิสามัญฆาตกรรมคืออะไร โอ้ท่านอย่ามาถามไอ้พระหานี่ให้ผมอารมณ์เสียเลยนะครับ ถามกวนตีนน่ะถามตอบไม่ตรงใจมันก็นั่น นะครับ ธรรมะคืออะไร ผมจะถามวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า แล้วมันก็จะไม่ดี คือมึงเสือกห่มผ้าเหลืองอะนะครับ ห่มผ้าเหลืองพอเราไปพูดไม่สมควรก็ไม่นั่นนะครับ ถ้าจะไปออกรายการกับผมก็มึงสึกก่อนแล้วไปออก สึกก่อน ไม่นั้นผมเห็นมันผมก็ต้องยกมือไหว้เพราะผมไหว้ผ้าเหลืองเนี่ย นะฮะ แม่ ไม่ไม่ เลือกผมเลือกอาจารย์เบียร์ครับ ผมเลือกอาจารย์เบียร์ นะครับ มันหน้าตามันสดชื่น หน้าตามันสดชื่น นะครับ ตอนหลังนี้ก็ดีหน่อยนะ คือพอพูดอะไรเนี่ยมันรู้สึกไอ้ ไอ้พระปีนเสาไฟเนี่ยก็พูดสุขุมขึ้นนะครับ ไม่รู้ครับถ้าใครมาถามผมว่าธรรมะคืออะไรเนี่ย ผมจะถามกลับไปเลยครับผมไม่ตอบว่าธรรมะคืออะไร
นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น ระหว่างท่านเรวัตกับพระครูปลัดธีระ ในมุมมองของ เอ่อครูบาชาย นะครับต้องบอกว่าครูบาชายเนี่ยมีการ ออกมาเปิดเผย นะในขณะที่สนทนาธรรม พระปีนเสาเนี่ยเคยโทรมานะก่อนที่จะมาที่วัดเอ่อ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ โทรมา ถามมาปรึกษา จะฟ้อง จะฟ้องคนตื่นธรรมกับแพรรี่ โอ้โหโทรมาปรึกษาครูบาชาย นะคือจะจะให้ support อะนะท่านก็เลยเตือนไป ตักเตือนไปบอกว่ามานี่มาอยู่นี่ไหมมาบวชนี่ดีกว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาอยู่กับหลวงตานี่มาปกป้องศาสนาพุทธในวิถีทางแบบหลวงตาสินทรัพย์ดีกว่า ก็ไม่ฟัง นะลองไปฟังครูบาชายเล่าบางช่วงครับ
พอดีช่วง หลวงพ่อปีนเสามาที่วัดมีคอมเมนต์ว่า อยากให้ พระปีนเสาเนี่ยเจอกับท่านครูบาชัย ก็คอมเมนต์มาในเชิงว่าครูบาชัยน่าจะจัดหนัก จัดเต็มถล่มท่านอะไรทำนองนี้นะครับขอความเห็นครูบาชัยหน่อยครับ
ไม่หรอกครูบาไม่เคยตำหนิท่านเลยนะ หลวงพ่อปีนเสานี่ไปที่กุฏิเนี่ย ท่านจะไปที่กุฏิ <coughs> นะ แล้วก็ต้อนรับเหมือนพระคันธุกะทุกองค์ นะ สมัยยังไม่เกิดเรื่องท่านเคยเคยโทรมาหาครูบานะ นะครูบาสิทธิ์นี่แหละเอาเบอร์ให้ปกติเบอร์เรานี่แทบไม่มีใครรู้จักนะ เบอร์ครูบานี่เป็นเบอร์ที่แบบน้อยคนที่จะรู้จัก ต้องเป็นคนที่ ที่สนิทเราเท่านั้นถึงจะรู้จักเบอร์เรา หลวงพ่อปีนเสาได้เบอร์เราไปได้ยังไงก็ไม่รู้ น่าจะครูบาสิทธิ์นี่แหละเป็นคนให้นะ ท่านก็โทรมาปรึกษา ว่าจะไปฟ้อง นะจะไปฟ้องโยมเบียร์อาจารย์เบียร์ไปฟ้องแพรรี่โยมโยมแพรรี่ นะแล้วบอกเราก็คุยกับท่านอยู่ บอกว่าชวนท่านมาอยู่วัดเนี่ยนะ บอกว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เหนื่อยเหรอ มาว่าอย่างนี้ ถ้าหลวงพ่อเหนื่อยนะ ให้มาอยู่กับผมนะ นะ หลวงบอกอย่างนี้ผมเป็นห่วงหลวงพ่อนะ นะท่านก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ผม ท่านว่า มันเป็นหน้าที่ผม นะ คือท่านจะมุ่งไปสู่การปกป้องศาสนาของท่านแบบนั้น แล้วบอกลองมาปกป้องศาสนาแบบหลวงตาดูดีไหมหรอวะแล้วก็ชวนมา ชวนมาอยู่วัด คือไม่อยากให้ท่านไปทำอย่างนั้นเพราะมันไม่งดงาม นะตั้งแต่ยังไม่เป็นเรื่องนู่นนะ นะแล้วก็ได้เตือนท่านไปแล้วท่านก็ไม่ฟังแล้ว ถ้าท่านไม่ฟังพวกเราก็ปล่อยแล้วก็เอาเลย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 แล้วก็ยุใส่เลยนะ ก็เขาไม่ได้มาขอความเห็นเรานี่ แต่เขามาขอให้เราสนับสนุนเขาเนี่ยแต่ครูบาก็ไม่ได้สนับสนุนนะ นะ ก็ไม่ได้ไปห้ามเขาด้วย นะเพียงแค่ชี้อีกทางนึงว่า ท่านมาอยู่นี่ดีกว่า เวลาท่านไปกุฏิเงี้ยนะท่านจะชอบไปที่บางทีท่านก็ไปหาที่กุฏิ แล้วก็ชงกาแฟให้ฉัน ท่านจะพูดธรรมะแล้วก็บอกอันนี้กาแฟนี่อร่อยไหม นะท่านจะพูดเรื่องการเมืองแล้วก็ท่านเอาเอาเครื่องดื่มนี้ไหม แล้วจะพาคุยเรื่องอื่น เพราะท่านจะอยากพูดแต่เรื่องนี้ นะ ท่านจะอยากพูดแต่เรื่อง ศาสนา เรื่องศาสนาอื่น นะพูดถึงเรื่องอิสลามอย่างนั้นอิสลามอย่างนี้ พูดถึงคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ คือท่านมีทัศนคติมุมมองว่าศาสนาพุทธจะเสื่อมเพราะลัทธิอื่นศาสนาอื่น นั่นคือมุมมองของท่าน ทีนี้พอท่านมีตรงนี้เป็นเชื้อของใจท่านอยู่ ท่านก็จะตีไปเลยว่าใครที่อย่างเงี้ยเป็นพวกที่แฝงตัวเข้ามาทำลายศาสนา สังเกตดูสิ เพราะนั่นคือเชื้อ เราก็เลยไม่คุยเรื่องนี้ ถ้าสนทนากับครูบาเนี่ยครูบาไม่ไม่ไม่ไปขัดแย้งกันหรอก เลิกเลิกขัดแย้งแล้ว มันเกินสอนแล้วคนประเภทนี้ นะมีแต่หลวงตาคนเดียวแหละที่ที่จะพูดได้ เนี่ยครูบาทุยก็พูดดีนะ นะเอาไปเถียงกับครูบาทุยหน่อยละดีแล้ว นะ แม่ชีจะได้ลุ้นหน่อยว่าใครจะชนะวันนั้นนะลุ้นกันเลยเหมือนมวย นะ ไปได้เหมือนกันนะต่างคนต่างไปรูใครรูมันเหมือนกัน นะแต่ถ้า ถ้าเป็นนักมวยก็ยกให้ครูบาทุยชนะวันนั้น นั่งฟังอยู่ นะถือว่าครูบาทุยนี้เป็น เอ็ม วี พี อยู่ นะชนะเลิศ ในการดีเบตในครั้งนั้น นะจะโอ้จะมาสู้ครูบาทุยได้ยังไงครูบาทุยพูดถึงตัวเองเนี่ย พูดถึงเรื่องตัวเองจะพูด ออกไปข้างนอกแค่ไหนครูบาทุยก็ดึงเข้ามาเรื่องตัวเองมามองตัวเอง พอมันพูดถึงธรรมะ ครูบาทุยสอนเรื่องธรรมะ แต่พระอาจารย์ปีนเสาท่านจะพูดนู่นออกไปทางสังคมไปทางอะไรนะ นะท่านก็ว่าท่านเข้าใจธรรมะก็ถูกท่านเข้าใจแบบท่านนั่นแหละ นะ จะให้มันเข้าใจแบบครูบาทุยนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก นะ ถ้าท่านเข้าใจแบบครูบาทุยท่านไม่ไปอย่างนั้นหรอก นะถ้าท่านเข้าใจจริงๆนะ เห็นไหมแล้วจะสอนยังไงล่ะ ถ้ามาพูดกับครูบาเนี่ยยิ่งแล้วนะครูบามันจะเอาเลยเอาเลย <laughs> อ่า อยู่ไกลตีกันเฮิน อ่าเอามันตีกันมันเจ็บพุ่น นะก็จะรู้สึกตัว นะให้มันเกิดประสบการณ์กับตัวเอง นะ ทีนี้ก็เป็นเห็นไหม นะก็ก็ดีเหมือนกันนะ สังคมเราจะได้ตื่นตัวเรื่องธรรมะมากขึ้น จะได้เริ่มคัดสรรว่าอะไรคือธรรมะ นะ อะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองที่แท้จริง นะจะเริ่มคัดสรรเริ่ม มันก็เริ่มจากความเห็นนี่แหละ นะ เริ่มจากการเรียนรู้ความเห็น มุมมองของความเห็นเพื่อออกจากความเห็นเหล่านั้น มันต้องถกเถียงกันจนเกิดภัยก่อน นะ พอมันเห็นภัยเห็นโทษของความเห็นมันจึงจะพากันออกจากความเห็นนั้นได้
นี่ครับ ทีนี้เนี่ย ปัญหาของคณะสงฆ์ตอนนี้เนี่ย ชาวพุทธเราแก้ไม่ได้ครับช่วยได้แต่การแก้เนี่ยต้องอาศัยหน่วยงานของรัฐ อย่างเช่นคณะสงฆ์ นะครับคงจะต้องเร่งจัดการอย่างเร่งด่วนแล้วกับพระที่ไม่อยู่ในร่องในรอยไม่อยู่ในกฎระเบียบนะไม่ปฏิบัติตามสมณสารูป ของท่าน ที่ควรจะทำ มิเช่นนั้นเนี่ย ญาติโยมฆราวาสก็จะติฉินนินทาต่อว่ากล่นด่าจนทำให้มันเสียไปกันทั้งคณะสงฆ์ นะครับในมุมมองของทนายอนันต์ชัย และท่านมหาหมีดอกเตอร์ประยุทธ์ประเทศเสนาเนี่ยครับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย วิเคราะห์ทางออกของเรื่องนี้ไว้ได้อย่างน่าสนใจเหมือนกัน นะ ทางออกของเรื่องนี้ทำยังไง นะครับหน่วยงานของรัฐ คณะสงฆ์ถ้าเมินเฉยเนี่ย ศาสนาเราจะไม่เหลือซากนะครับ มันจะเละกันหมด นะครับสิ่งที่ทำมาครูบาอาจารย์ในอดีตเนี่ย สั่งสมมาสร้างมาเนี่ย มันจะเละกันหมด ทางออกของเรื่องนี้ง่ายๆครับ นะเดี๋ยวไปฟังกันเลย นะครับทิ้งท้ายกันไปเลยนะในมุมมองของทนายอนันต์ชัยแล้วก็ท่านมหาหมีครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของพระ
ครับผมครับ
อ่าพระเนี่ยไหนๆก็พูดไปเลยให้จบ
ครับ ฮะ
ในเรื่องของพระเนี่ยตอนนี้มีพระอยู่สามรูปเราไม่ขอเอ่ยนามนะ
ครับ
ที่มีการท้าตีท้าต่อยมีการท้ายิงกันแล้ว
อ๋อฮะ
แล้วก็มีการ ท้าว่ามาสิ
ครับ
เดี๋ยวเองไม่รู้จักองคุลิมาลน้อยแล้วแล้วก็มีฆราวาสเนี่ย
ครับ
บางคนนี่นะครับกลายเป็นไปท้าตีเขา
ครับ
นะ ตรงนี้ ในในฐานะที่เป็นคณะสงฆ์
ครับ
เราจะปรามพระอย่างนี้ได้ยังไงพระพวกนี้ตอนนี้
ครับ ครับ
มันมีอยู่สามรูปตอนนี้
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยต้องเป็นอำนาจของคณะสงฆ์ครับต้องเป็นอำนาจคณะสงฆ์แล้วคฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ยคืออย่าไปลุมด่าพระเลยครับเพราะว่าถ้าท่านทำผิดอย่างไรให้เข้ากระบวนการกระบวนการมีสองอย่างก็คือกระบวนการทางพระวินัยซึ่งเป็นกฎหมายพระ
อ่า ครับ อืม ครับ
กับกระบวนการทางกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
ผิดยังไงว่ากันไปทีนี้กระบวนการดังกล่าวเนี่ยกับพระสองสามรูปที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ยนะครับวิธีการที่จริงมันไม่ได้ยากหรอกครับเนื่องจากว่ามีพระวินัยและมีกฎหมายมีกฎมหาเถรสมาคมบีบค้ำคออยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้
ครับ ครับ
นะครับวิธีการเนี่ยง่ายๆก็คือว่าถ้าพระรูปไหนประพฤติตัวผิดสมณสารูปผิดสมณสัญญาก็คือลืมตัวว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนั่นหมายถึงว่าท่านก้าวล่วงข้ามเส้นของความเป็นพระไปแล้ว
ครับ
ทีนี้การก้าวล่วงข้ามเส้นดังกล่าวเนี่ยก็ต้องมาไล่ดูครับว่าอาบัติเจ็ดกองท่านผิดอะไรมั่งผิดปาราชิกหรือเปล่าสังฆาทิเศษหรือเปล่านิสกิยปาจิตตีถุลใจปาจิตตีทุบกฎทุบภาสิทธิ์หรือเปล่าถ้าไม่มีใช่ไหมครับถ้าไม่มีแต่ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องส่งเรื่องให้กฎหมายบ้านเมืองใครจะฟ้องหมิ่นประมาทท่านก็ปล่อยให้เขาฟ้องไปใช่ไหมครับท่านก็ต้องรับกรรมตรงนั้นแต่ถ้าท่านไม่หยุดนะครับยังมีกระบวนการดังกล่าวในการที่จะตอบโต้คฤหัสถ์อยู่อย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคนมองภาพรวมของคณะสงฆ์ไม่ดีไม่ดีเลยนะครับเขาจะ
ครับ อ่าและใครใครจะเป็นคนดำเนินการกับพระเนี่ย
คนดำเนินการเนี่ยครับ
ตอนนี้พระไม่ใช่เจ้าวาดแล้วแต่ตอนนี้พระก็คือเป็นลูกลูกวัดอ่าอ่า
ฮะ ลูกวัดนะ ถ้าเป็นลูกวัดแล้วทราบว่า วัดตรงนั้นก็ไม่ใช่วัดด้วยเป็นสำนักปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ถ้าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมก็เป็นหน้าที่ของท่านเจ้าอาวาสต้นสังกัดก็คือว่าวัดเนี้ย ที่ปฏิบัติธรรมแห่งเนี้ย ถ้าเป็นสาขาของวัดใดวัดหนึ่งในจังหวัดนั้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของท่านเจ้าอาวาสที่จะควบคุมเรียกพระรูปเนี้ยไปตักเตือนเป็นหนังสือนะครับ
ครับ
แล้วกำหนดสามวันเจ็ดวันว่าให้หยุดการดำเนินการดังกล่าว
ครับ
หนึ่ง สอง สามนะครับ
อืมอืม
แล้วถ้าตักเตือนแล้วยังไม่ฟังนะครับสามารถใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดว่าด้วยการให้สละสมณเพศในข้อสามวงเล็บหนึ่งหรือสอง
ครับ ครับ
ก็คือเจ้าอาวาสต้นสังกัดนั่นนะครับสามารถที่จะทำเป็นหนังสือแล้วก็ตักเตือนให้อยู่ในขอบเขตของสมณสารูปภายในสามวันเจ็ดวันถ้าไม่ทำก็สามารถที่จะลงมติสอบสวนแล้วก็ดำเนินการลงนิคากรรมให้สละสมณเพศได้ภายในสามวันอันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับ
อ่ะ อ่า กรณีของของพระ พระที่อยู่ที่ชลบุรีนี่นะ
ครับ
ทราบว่าสังกัดเขาอยู่ที่อยุธยา
ที่อยุธยาครับ
และตอนนี้มาอยู่ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรีฮะ
เอ่อตรงเนี้ยคนที่จะดูแลเนี่ยนะฮะ คือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเป็นใครครับที่เท่าที่เราทราบมา
ครับ
จากสำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ
ครับมันมีอยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งพระสังกัดวัดใด
อืม
ต้องไปดูพรบสงฆ์มาตรายี่สิบเจ็ดครับ
ครับ
มาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือว่าพระต้องมีสังกัดและอยู่เป็นหลักแหล่ง
ครับ
keyword สำคัญคือตรงนี้ฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นพระรูปนี้ท่านจะต้องมีสังกัด
อืม
และการมีสังกัดนั้นท่านต้องอยู่วัดที่ท่านสังกัดนะครับ
ครับ
นะสองถ้าท่านไปอยู่ที่ปฏิบัติธรรมที่อื่นถามว่าได้ไหมได้ครับ
ครับ
แต่การที่ท่านไปอยู่ท่านจะต้องเข้าสังกัดกับเจ้าคณะอำเภอ
อ๋อ
กฎหมายสงฆ์คืออย่างนี้นะครับ
ครับ
จะต้องเข้าสังกัดเจ้าคณะอำเภอที่ได้ปรากฏว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองต้องเข้าสังกัดวัดของท่านเจ้าคณะอำเภอเมือง
ครับ
ฝ่ายมหานิกาย
อ่า
ถ้าไม่เข้าก็เป็นปัญหาแล้วครับเนื่องจากว่าถ้าสังกัดท่านอยู่อยุธยาท่านมาอยู่ที่ชลบุรีท่านต้องเข้าสังกัดวัดย้ายเข้าสังกัดวัดเจ้าอำเภอ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีการเข้าก็ถือว่าอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง
ครับ
พออยู่ไม่เป็นหลักแหล่งเนี่ยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรายี่สิบเจ็ดในวงเล็บสี่ระบุชัดว่า มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง
อ่า
คำว่ามีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง หมายความรวมถึงว่าแม้กระทั่งมีสังกัดวัดที่แน่นอนนะครับแต่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะฮะ
ครับ
แล้วเป็นปัญหาขึ้นมาก็สามารถที่จะให้สละสมณเพศได้แต่การให้สละสมณเพศตามกฎตามพรบสงฆ์มาตรายี่สิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสี่นั้นจะต้องผ่านกระบวนการทางกฎมหาเถรสมาคมทีนี้กฎมหาเถรสมาคมที่เกี่ยวข้องมีอยู่สามกฎกฎที่หนึ่งคือกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
อืม
แต่ถ้าท่านไม่ใช่ก็ตัดออกกฎที่สองก็คือกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ดว่าด้วยการลงนิคหกรรม
ครับ
ซึ่งเข้าครับเพราะว่ากฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ดนั้นนะครับสามารถที่จะบังคับใช้กับพระที่มีตำแหน่งทางปกครองกับพระที่เป็นพระธรรมดาก็ได้
ครับ
นะครับมีกระบวนการว่าให้สึกให้อยู่ปริวาสหรืออะไรหนึ่ง สอง สามสี่
ครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ